ส่งกำลังใจนะคะ ชื่อในโปรไฟล์ใช่ไหมคะ เข้าใจค่ะเมื่อเช้านี้น้องเข้าใจแล้วก็เข้าใจในความรู้สึกของพี่เลยนะคะที่ เปิดค่าการมองเห็นในบ้านในระบบในแพลตฟอร์มที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะตอนนี้คือสร้างรายได้จากแพลต คุยกับพี่ๆเพื่อนๆในเวลาที่ช่วงนี้มารอรับลูกชายกลับบ้านค่ำก็เลยได้ สิบห้านาทียี่สิบนาที ไปหานี่แหละค่ะนะคะจะไม่อันนี้หรอกนะคะขอบคุณมากนะน้อง สวัสดีค่ะส่งกำลังใจจ้านะคะน้องก็โอ้ไปไม่ทันนะพี่นะเมื่อเช้านะคะก็ทุกทีนะคะทุกที แล้วก็ทักทายกันไปเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณกับสองดวงตาค่ะพี่ เอ ไอ พี่อ่า Facebook นะคะ ค่ะแล้ววันที่สองก็ไม่ได้เปิดมาวันที่สามวันนี้เปิดบ้านพูดคุยทักทายเอาที่สะดวกตั้งแต่ ดู นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเราต้องตามเวลานาทีกันไปด้วยกันนะคะอย่างน้องๆก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ ถิ่นแน่ภาษากลางหน่อยอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ไปนะคะโอ้ขอบคุณกับอีกหนึ่งกำลังใจสองกำลังใจ อ่าเซนแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าคล้ายๆเหมือนกับว่าหินบำบัดธรรมชาติหินบำบัดแบบว่าหิน นะคะหรือว่าพี่บียูของน้องนะคะค่ะนะคะพี่ราชนีวันก็สวัสดีค่ะกับพี่บุญพาค่ะสวัสดีค่ะ ได้เรานะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เปิดบ้านพูดคุยทักทายกับพี่ๆเพื่อนๆและก็ไม่ใช่ว่าจะ ที่ได้เจอกันในทุกๆวันนะคะที่ที่เปิดบ้านนะคะทักทายกับเพื่อนๆทุกคน นะคะน้องอ้อนตกตอนเช้าจ้ะ ตกตอนเช้าใช่ไหมคะ ทางบ้านเราน่ะตกตั้ง สวัสดีกับพี่แดงคนเดิมด้วยค่ะนะคะพี่บุญพาสวัสดีค่ะพี่ราชนีวานสวัสดีนะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยไม่เห็น ดวงตาเลยนะคะวันนี้รู้สึกว่าแสงแดดจะแยงตาค่ะ ว่างอาจจะไม่ค่อยทุกวันนะคะบ้านคุณพันทิพย์จะไม่ได้ค่อยทุกวันนะคะเพราะว่าไม่ได้เก็บเวลานาทีแล้วแต่ว่ามาเปิดค่าการมองเห็นแล้วก็ ที่บ้านคุณพันทิพย์ว่างนะคะเวลานี้เช่นเดิมเช่นเคยตลอดค่ะก็คือจะอยู่ที่ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบกว่านาทีแต่ว่าก็ขอบคุณกำลังใจที่คุณรัตนาพร ไปเลยก็อันนี้ไปนะคะก็ขอบคุณมากค่ะนะคะคุณรัตนาภารัตนาพร เอ๊ะจำได้ว่าเหมือนเคยได้ไปพักอยู่ค่ะเหมือนเคยได้ไปพักอยู่เขาจะเหมือนกับว่าเป็นการทำแบบว่าสวนฮุนเซน ขออนุญาต คุยกันกับ คุณลุงหนวดแล้วก็สวัสดีนะคะคุณรัตนาพรป้า การยืนยันในการเปิดตัวตนในการทำให้ระบบได้จดยึด สามสิบ กว่านาทีไปแล้ว <laughs> นะคะสามสิบกว่านาทีไปแล้วเพราะว่าวันนี้น้องก็ ว่า ก็ทักทายกันคอมเมนต์หนูเลื่อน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 ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะคุณรัตนาพรปันนีโอ้หนูทีแรกว่าจะลง ลงจากบ้านแล้วนะคะ ดู คลิปดูในการเปิดบ้านไลฟ์สด ช่วยกันนะคะกับเย็นวันนี้ก็ อยู่อำเภอวังสะพุงค่ะอยู่จังหวัดเลยค่ะบ้านบุงกกตาลตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุง สวัสดีกับพี่แดงคนเดิมด้วยค่ะนะคะพี่บุญพาสวัสดีค่ะพี่ราชนีวานสวัสดีนะคะ แต่ทีนี้พอจะ คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะคะคอมเมนต์ อ่าสวัสดีทักทายส่งกำลังใจอะไรไปเรื่อยๆแล้วก็สวัสดี กำลังใจมากค่ะนะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านเนาะนะคะเดี๋ยวก็ผ่านกันทุกคนเพียงแต่ว่า แบบไหนเนาะนะคะก็พยายามแบบว่าเอาอันนั้นมาประติดประต่อนี่นี่หน่อยนะคะอ่าสร้าง ขออนุญาต คุยกันกับ คุณลุงหนวดแล้วก็สวัสดีนะคะคุณรัตนาพรป้า สวยงามมากค่ะขอบคุณค่ะนะคะอู้วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่พาไปเที่ยวรับชมวิวบรรยากาศอยู่ที่แม่น้ำโขงเนาะ ได้นะคะส่งกำลังใจให้กันไปค่ะไม่เห็นคอมเมนต์นะคะบ้านคุณพันทิพย์ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะในการเปิด ทักทายค่ะสวัสดีครับนะคะคุณยายน้อย อ่าสวัสดีคุณรัชนีวันค่ะคุณพี่แดงสวัสดีคุณบุญพา อยากให้เราขยันเป็นขึ้นอีกสองเท่าตัว <laughs> น้องผ่านไปแล้วน้องก็ยัง ก่อนค่ะเอาเวลาที่เราว่างเนาะนะคะเวลาที่เราว่างเอาเวลาที่เราสะดวกค่ะกับการ พี่สมัยไม้งามคุณยายน้อยตาเครือพี่รัชนีวานแล้วก็คุณพี่อนันต์นะคะแล้วก็พี่ สุภาผ้าไทยนะคะ กฎผิดเกณฑ์ผิดมาตรฐานชุมชนไหมถูก กฎนโยบายชุมชนไหมอะไรยังไงไหม ที่เรา คิดถึงกัน <laughs> นะคะ เพราะว่า เมื่อวานไม่ได้มา วันนี้ ให้เราได้ เหมือนกับว่าคิดถึงกันได้เจอกันก็อืมเนาะนะคะดี นะคะพี่บียูก็คือเป็นพี่บุญพานะคะพี่พี่บุญพาก็เป็นพี่บียูเพราะว่าการเปลี่ยน นั่นแหละนะคะ คิดถึงบ้านจ้านะคะขอบคุณค่ะนะคะ นะคะก็มาทักทายนะคะยืนยันเปิดค่าการมองเห็นให้กับบ้านของตัวเองก่อนนะคะเพราะว่า จะดีค่ะนะคะดีเย็นสบายค่ะเย็นสบายดีแต่นั่งอยู่ข้างในรถก็จะเอ่อ อบอ้าวหน่อยๆได้เรานะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เปิดบ้านพูดคุยทักทายกับพี่ๆเพื่อนๆและก็ไม่ใช่ว่าจะ ให้เราได้ เหมือนกับว่าคิดถึงกันได้เจอกันก็อืมเนาะนะคะดี ธรรมชาตินะคะที่สวยงามค่ะนะคะที่พารับชมนะคะมีวิวบรรยากาศให้ดูสวยงาม บ้านคุณรัตนาพรนะคะยินดีด้วยนะคะวันนี้นะคะได้ไปเจอคลิปปังๆนะคะ หิ่งห้อยสวยน่ารักมากเลยตอนกลางคืน ใจนะคะแล้วก็คุณยายน้อยตาเครือค่ะสวัสดีคุณบุญพาค่ะนะคะพี่รัชนีวันก็สวัสดีค่ะคุณอานันต์ กำลังใจมากค่ะนะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านเนาะนะคะเดี๋ยวก็ผ่านกันทุกคนเพียงแต่ว่า ก่อนค่ะเอาเวลาที่เราว่างเนาะนะคะเวลาที่เราว่างเอาเวลาที่เราสะดวกค่ะกับการ อ่า สี่สิบกว่านาทีแต่ว่าก็ขอบคุณกำลังใจที่คุณรัตนาพรนะ ไม่รู้ว่าจะอันนี้ยังไงก็คุยกันกับเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนน้องอ้อนสบายดีนะขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่สาวคนนี้ ตอนนี้นะคะ no have money <laughs> โอ้คุณยายน้อยค่ะขอนะคะ นะคะคุณรัตนาพรนะคะก็ขอบคุณมากวันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่ว่า จะตก ภูหลวงบ้านเราแล้วจ้ะน้องอ้อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่รัชนีวันสวัสดีนะคะกับคุณอ้อนนะคะ ลงดังนั้น ก็จะต้องได้ไปมีปฏิสัมพันธ์ในการที่จะต้อง ยี่สิบกว่านาทีใช่ไหมคะอ่าก็จะหกโมงประมาณนี้นะคะก็จะหกโมงบรรยากาศ ก็ต้องเช็คในแดชบอร์ดของเราก่อนต้องดูโปรไฟล์ของเราก่อนต้องดูกล่องสนับสนุนข้อความของเราก่อนว่าเรามี คลิปก็ปังๆนะคะเวลานาทีก็ขอให้ได้เร็วๆนะน้องนะนะคะได้ตั้งค่าแล้วก็ได้ผ่านการสร้างรายได้ เดิมๆแต่ว่าเพิ่มเติมค่ะนะคะหลากหลายสีสันลงไปกับเย็นวันนี้นะคะบรรยากาศบ้านเรา ได้เรานะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เปิดบ้านพูดคุยทักทายกับพี่ๆเพื่อนๆและก็ไม่ใช่ว่าจะ ก่อนค่ะเอาเวลาที่เราว่างเนาะนะคะเวลาที่เราว่างเอาเวลาที่เราสะดวกค่ะกับการ ถึงจังเลย <laughs> น้องออนคนสวยเป็นยังไงบ้างทางนครปฐมเป็นยังไงคะฝนตกดีไหมทางจังหวัด ที่ ไปด้วยกันตลอดค่ะนะคะที่ส่งกำลังใจพี่บุญพาก็ส่ง นะคะคุณรัตนาพรปั้นเจริญขอบคุณนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆค่ะนะคะที่ที่ <laughs> บ้านคุณพันทิพย์